สวัสดีครับผมขุนแผนนะครับวันนี้เราจะมารีวิว สวนสนุกกัน นี่นะ เราต้องมุดตามท่อนี้เพื่อเราจะไปลงสไลเดอร์นู้น ถามว่าเราจะมุดไงให้เร็วที่สุด ตามดูกันนะครับ เอาขาเข้าก่อน ใช่ไหม มันเป็นจุดโค้ง เนี่ย บางครั้งเราอาจจะไม่รู้นะ ว่าปลายอุโมงค์ชื่อที่อะไร เป็นงูเหลือมตัวบักเอฟเลยเนี่ยกูยอมเลย มันมีขยักหนึ่งครับ เนื่องจากว่า ผมตัวยาว ผมขยับไปไม่ได้แล้ว มันไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้หรอก ค่อยๆดันตัวเองออกไปครับ มันเหนื่อยมาก จะตายสิ เด็กๆมันเล่นเข้าไปกันได้ยังไงวะเนี่ย ตอนนี้ผม ถึงอุโมงค์ครับ ก็จะออกไปครับ แสงสว่างไปอุโมงค์ เรากำลังจะสไลเดอร์ไปครับ เห็นไหมครับระยะทางแค่นี้ เหนื่อยมาก ผมกำลังลงไปสไลเดอร์ไป หัวกู อันตรายครับสไลเดอร์ แม่งเต็มหัวเลย นี่นะครับสไลเดอร์ ของเล่นเด็กนี่อันตรายจริง ทำให้เด็กเล่นได้ไงวะเนี่ย ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ